Unbalance fault นะครับ unbalance fault แบบ นะครับ สามทั้งทั้งสามแบบเลยนะ single line to ground fault double line fault double line to ground fault แล้วก็มีอ่า symmetrical fault เข้าไปอีกด้วยในเคสที่หนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นการที่จะใช้ อ่า symmetrical component เข้ามาช่วยในการคำนวณเนี่ยนะครับ สามารถทำได้ทั้ง balance fault แล้วก็ unbalance fault นะครับคราวที่แล้วเราทำ unbalance fault แบบ Thevenin ไป นะครับ Thevenin แบบวันนี้แบบ bus matrix bus matrix ซึ่งคราวที่แล้วผมก็เอาตัวเนี้ยให้คุณไปสร้าง bus matrix ทีนี้ถ้ามัน unbalance คุณจะต้องมี bus matrix สองอัน คืออะไร คือ แซด หนึ่ง แซด สอง ใช่ไหมฮะ เป็น positive sequence กับ negative sequence ซึ่งมันเท่ากัน ซึ่งมันเท่ากัน แล้วก็อีกอันหนึ่งก็ต้องทำเป็น zero อ่า zero sequence นะครับคราวที่แล้วผมก็ได้ ได้ทำมาเรียบร้อยแล้วก็ นะครับมาทำได้ เอ่อ ดูว่าข้อสอบผม จะให้เขียนบัตรหรือจะให้บัตรมา ถ้าใจดีก็จะให้บัตร บัตรมาเลยสองใบ นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะผมจะแจ้งอีกทีนะผมจะแจ้งอีกที เพราะว่าถ้าเพราะว่าถ้าถ้าแจ้งคุณไม่ชัดเจนเดี๋ยวเสียเวลาคุณไปดูวิธีการสร้างบัตรซ้ำแล้วผมไม่ออกเนี่ยมันก็จะเสียเวลา นะครับนะ แล้วข้อนี้นะครับก็คือ มัน อ่ามัน fault เหมือนเดิมนะครับ มัน fault นะครับมัน fault แล้วก็ในระบบนี้เป็นระบบสาม bus มี gen มีมีหม้อแปลงหม้อแปลงต่อ star star อ่า star delta ไอ้ตรงนี้สำคัญในการหา แซด ศูนย์ครับ ในการหา แซด ศูนย์นะครับ ระวังนะตรงนี้ก็ตรงนี้ก็ แซด ศูนย์ด้วยนะซึ่ง แซด หนึ่งมันก็จะไม่มี นะฮะ แซด หนึ่ง แซด สองจะไม่มีที่กาวลงกาวตัวนี้นะฮะ นะครับ ซึ่งไอไอไอกาวตัวนี้เขาก็บอกมาว่ามีอ่า reactor reactor ซึ่งเป็นตัวเหนี่ยวนำซึ่งสามารถอ่าซึ่งจะต่อเป็น star หรือเดลต้าก็แล้วแต่ลงไปที่ลงไปที่กาวเพื่อเวลามัน fault แล้วเนี่ยกระแสไม่กระฉูดโอเคไหมถ้าถ้าเป็น solid ถ้าเป็นต่อตรงถ้าไม่มี reactor พอปุ๊บเวลามัน fault ปุ๊บมันกระฉูดเลยกระแสมันพุ่งปี๊ดขึ้นไป ซึ่งเครื่องก็จะพังเร็วขึ้น ทีนี้ถ้าเรามี L ไว้หน่วง L ไว้หน่วงกระแสก็ค่อยโน้มขึ้นไปนะครับโน้มขึ้นไป นะครับ ไม่กระแทกทันทีทันใดอะไรเงี้ยนะครับ นะซึ่งถ้าถ้าแปลงในในสภาวะ งานทางกลกับงานไฟฟ้ามันค่อนข้างจะเหมือนกัน นะครับเเหมือนอย่างเราเอาเอาสปริงผูกกับวัตถุแล้วเรายืดแล้วก็ปล่อยมันสปริงมันก็จะเด้งถ้าวัตถุที่เรา ผูกไว้กับสปริงมันมีมันมีน้ำหนักมากมันก็จะเด้งนานครั้ง ถ้าวัตถุตัวนี้มีน้ำหนักน้อยมันก็เด้งน้อยครั้งเราเรียกว่า แรงสวิงเนื่องจากแรงเฉื่อยนะฮะแรงเฉื่อย นะครับแรงเฉื่อยเดี๋ยวเดี๋ยววันเดี๋ยววันนี้ถ้าท้ายๆถ้าเรามีเวลาเราก็จะเรียนเรื่อง swing equation ซึ่งมันไป ไปพ่วงอยู่กับเรื่อง stability เสถียรภาพนะฮะ เสถียรภาพซึ่งจะเป็นครั้งสุดท้ายครั้งหน้าเราจะเรียนครั้งสุดท้ายเรื่อง stability นะครับ ความจริงผมจะดีไซน์ไว้ว่าให้ว่างหนึ่งครั้งแต่บังเอิญเราเอาว่างหนึ่งครั้งไปสอบซะแล้วนะฮะมันก็เลยไม่ได้ว่าง ครับ นะอันนี้ก็ก็ดูตารางนะครับ ตารางอันนี้ ก็ดูกันแล้วกันนะฮะว่าตรงนี้เป็น Z หรือเป็น เป็น X นะฮะถ้าเป็น X แล้วถ้าเป็นถ้าเป็น X ถ้าเป็น X ก็ผมไม่ต้องใส่ J ไว้นะฮะถ้าเป็น Z ผมจะต้องใส่ J ไว้นะครับนะซึ่งจะเป็น R บวก เจ เอ็กซ์ หรือจะเป็น J อย่างเดียวก็แล้วแต่นะครับนะฮะ อันนี้ก็จะมี base base ก็จะเป็น base พยายามอ่าผมก็จะออกข้อสอบ base เดียวกันละครับ base เดียวกันเพราะว่าถ้าไปเปลี่ยน base เดี๋ยวคุณต้องไปนั่งท่องสูตรอ่าเปลี่ยนฐานอีกนะฮะเปลี่ยนฐานอีกก็ลำบาก อันซึ่งผมพยายามแยกแยะกันระหว่าง power system กับ power system analysis จะไม่มาสับกันคุณเห็นได้ว่าข้อสอบผมจะไม่เอา power system เข้ามาปนเลย นะฮะนะครับแต่ในชีวิต <laughs> แต่ถ้าเกิดคุณไปทำงานในด้านนี้จริงๆ power system กับ power system analysis มันเป็นอันเดียวกันโอเคไหมฮะมันเป็นอันเดียวกัน นะครับ ครับ เข้านะครับ อย่างนี้มันเป็นนั่นเลย
พูดเสร็จผมว่า โหลดไปใส่ใน YouTube ไปเลย คนอื่นจะได้รู้ว่าได้ยังไง
นะครับ ก็ให้หา
ทำไงอ่ะ ฮะ ทำไม่เป็น
นะครับ
เดี๋ยวไปลองดูใช้ใช้
balance นะครับ fault สามเฟส balance fault สามเฟสนี่อาจจะไม่ต้องแสดงให้ดูแล้วมั้งไปดูก่อนว่ามีเลขตัวอย่างมีไหม
ไอดีดู
balance fault เคยทำไปแล้วนะนะครับแล้วก็สอบก็ทำไปแล้วนะได้สอบไปแล้วนะ แล้วก็เพราะฉะนั้นไอ้สอบครั้งต่อไปเนี่ยก็จะเป็น หัวข้อ B C D เนี่ยนะฮะนะครับคุณจะเจอไหนก็แล้วแต่หรืออาจจะฟุกเจอสามอันเลยก็ได้นะครับนะฮะนะครับอ่าคง ไม่น่าโหดมั้งอันเดียวหนึ่งอันหนึ่งอันใดก็ก็น่าจะวิเคราะห์แล้ว นะครับเพราะมันทำเหมือนกันทั้งหมดสูตรมันเหมือนกันทั้งหมดนะ single line to ground fault ที่ bus สาม อ่า line to line fault นะครับ line to line fault หรือ double line fault ได้เหมือนกันนะ นะ นะครับเดี๋ยวอาจารย์สอน double line fault ไม่เห็นสอน line to line เลยเหมือนกันนะครับ นะฮะ นะครับแล้วก็ double line to ground fault นะครับนะครับหรือ line to อ่ามันจะใช้ line to line to ground มันก็สาม to นะฮะนะครับก็แล้วแต่ นะครับ นะครับทีนี้ให้ไปปุ๊บคุณก็ไปหา นะครับคุณก็แปลง ตัวนี้นะครับให้เชื่อมต่อเป็นเป็น impedance ซะนะเป็น impedance ซะนะครับออกมาในรูปนี้นะครับในรูปนี้นะซึ่งซึ่งไม่ต้องผ่านไปแล้วนะซึ่งทำมาแล้วก็จะได้ Z bus เวลาสร้าง Z bus ก็อะไรครับตีตรงนี้เป็นกาวใช่ไหมนะตรงนี้ก็ได้ สร้างสร้าง bus ที่หนึ่งสร้าง bus ที่สองสร้าง bus ที่สามนะครับสร้าง bus นี้นะครับสามสองหรือหนึ่งสองคุณจะสร้างหนึ่งสองก่อนก็ได้แล้วก็ไปสามสองก็ได้ใช้สูตรเดียวกันนะมีสามกฎถูกไหมฮะมีสามกฎก็จะได้ตัวนี้ออกมานะครับอันนี้เป็น positive นะครับ อ่า positive แล้วก็ negative มีค่าเท่ากันนะตัวเดียวกัน นะครับเสร็จแล้วพอไปหา zero sequence พอไปหา zero sequence ปั๊บคุณเห็นตัวนี้เป็น star star to star มันก็ต่อกันปกติอันนี้เป็น star อันนี้เป็นเดลต้าขาดโอเคไหมฮะนะครับในในเดี๋ยว เอ่อภายในอาทิตย์นี้ผมจะส่งสูตรให้ผมจะส่งสูตรให้ว่าสูตรไหนผมว่าคาดว่า วันนี้วัน ศุกร์ไม่แน่ใจอาจจะเป็นวันจันทร์อังคารนะฮะนะครับให้ให้มันออกมาเสร็จก่อนจะได้ไม่พลาด นะครับ นะก็จะได้ Z ศูนย์ออกมานะครับ Z ศูนย์เวลา Z ศูนย์คุณตัดตัวนี้ทิ้งไปเลยนะไม่ต้องไปสนใจตัวนี้มัน นะครับที่เปลี่ยนรูปนะครับเพราะฉะนั้น Z ศูนย์จะไม่มีตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเกิดใครใครไปงงว่ามีตัวนี้ นะครับจะได้ตัวนี้ออกมานะครับ ไปแล้วไปแล้วผมก็วางแผนให้คุณไปทำมาเรียบร้อยแล้วผมได้ไม่ต้องสอนวิธีสร้าง นะครับ ทีนี้พอมัน balance fault นะครับอันแรกมันบอก balance fault ที่ bus สาม balance fault ที่ bus สามนะครับนะ balance fault ที่ bus สาม balance fault ที่ bus bus สามนะครับเอ่อเพราะฉะนั้นมันก็จะเหลือ Z ศูนย์ Z หนึ่ง Z สอง ไม่งั้น Z ศูนย์ก็ไม่อ่า Z ศูนย์ก็ไม่มี Z หนึ่งก็ไม่มีถูกไหมก็เหลือแค่ตรงนี้ถูกป่ะนะกระแส fault งั้นกระแส fault ก็มีอะไรครับ ไอหนึ่งตัวนี้ก็คือ V V ที่ bus สามก่อน fault ใช่ไหมจำได้ไหม V สามศูนย์ หารด้วย Z สามสามบวก Z เอ่อ F ถูกไหมบวก Z F จำได้ไหมนะ Z สามสามที่หนึ่งอันนี้ก็คือเป็น positive เพราะว่าเพราะมันเป็น balance fault มันก็ใช้แต่ positive sequence โอเคไหม zero ไม่ต้องใช้ negative ไม่ต้องใช้โอเคไหมครับอันนี้ก็จะกลายเป็นนะครับอ่า fault นะครับเสร็จแล้วก็เมื่อตัวนี้ปุ๊บเรามาหา อันนี้ระบบอ่าศูนย์หนึ่งสองนะ ระบบหนึ่งสองนะครับ ตัวนี้ก็กลายเป็น R I สามนะครับ I fault ที่ bus สามของ A B C ในระบบ A B C นะครับก็เท่ากับ A inverse คูณด้วย A R I ศูนย์หนึ่งสองนะ I ศูนย์หนึ่งสอง ก็เท่ากัน นะครับเพราะฉะนั้น Z สามสามคือตรงไหน Z สามสามก็คือ row สามคอลัมน์สามตัดกันเนี่ย row สามคอลัมน์สามตัดกันคือตัวนี้โอเคไหม นะอ่าส่วน Z F โจทย์เป็นคนกำหนดโอเคไหม ได้นะ แต่อันนี้ไม่ออกสอง ก็ออกไปแล้วออกไปแล้วนะ ครับออกไปแล้ว นะครับทีนี้ก็หา V ที่ bus V ที่ bus หนึ่ง V ที่ bus หนึ่งขณะ fault เท่ากับ V ก่อน fault ลบด้วย Z ครับอ่า Z ที่ bus หนึ่งก็ใช้ Z หนึ่ง สาม สาม สามคือ bus ที่ fault หนึ่งคือ bus ที่เรากำลังดูโอเคไหมอ่า Z หนึ่ง สามคูณด้วย I สาม fault นะ Z หนึ่ง สาม Z หนึ่ง สามคือ row หนึ่งคอลัมน์สามก็คือตัวนี้ โอเคไหม นะ Z หนึ่ง สาม Z หนึ่งคอลัมน์สามอ่ะสามโอเคไหม Z หนึ่งลากมาสามตัดกันปุ๊บคือตรงนี้ไม่งงนะ อ่าไม่งงลงไปครับก็ได้อย่างนี้ V สอง V สองก็ V V สอง V สองขณะ fault ก็คือ V สองก่อน fault ลบด้วย Z สอง สาม Z สอง สามคือ V คือ Z อ่าแถวอ่า row สองคอลัมน์สามก็คือหนึ่งสองโอเคไหมคูณด้วย I สาม นะ V สามเหมือนกัน นะครับเพราะฉะนั้น I กระแสที่ไหลจาก สาย หนึ่งสองนะครับสายที่ bus หนึ่งไป bus สอง bus สองไป bus หนึ่ง I หนึ่งสองเหมือนกันนะครับทีนี้ที่ใช้ I สองหนึ่งเพราะอะไรครับคุณจะหา I หนึ่งสองให้ผมก็ไม่เป็นไรนะครับนะแต่ I หนึ่งสองเนี่ยถ้าถ้าเขียนไปหาเป็นวิศวะเขาว่าหาว่าเราเชยถ้าหา I หนึ่งสองเชยเพราะอะไรครับ เชยเพราะว่าเพราะว่า V สองมันมากกว่า V หนึ่งเห็นไหม กระแสไหลจากแรงดันสูงไปแรงดันต่ำเพราะฉะนั้นมันควรจะเป็น I สองหนึ่งมากกว่า I หนึ่งสองโอเคไหมเออนะครับ I หนึ่งสองก็ไม่ผิด I หนึ่งสองก็ไม่ผิดนะครับอ่า I หนึ่งสองก็ไม่ผิดนะครับนะแต่มันจะเชยมันจะเชยแต่คำตอบเครื่องหมายจะกลับกันนะเครื่องหมายจะกลับกันนะครับ แล้วก็ไป I หนึ่งสาม I สองสามนะครับคุณรู้ I ตรงนี้เอ๊ะเดี๋ยวทำไมต้องไปจะมี I หนึ่งสอง I หนึ่งสามทุกคนอาจจะงงว่าเราต้องหากลับไปหาที่จุดของมัน โอเคไหม อ่าฟอที่บัตรไหนฟอที่บัตรสามโอเคไหมอ่ากระแสไหลไปไหนล่ะกระแสก็จะไหลในสายทั้งสามเส้นเนี่ยจะไหลจากไหนมันไหลจากหนึ่งไปสามแน่นอนไหลจากสองไปสามแน่นอนแต่ไอ้หนึ่งสองเนี่ยไม่รู้อันไหนแรงดันไหนมากกว่ากันถูกไหมแต่บังเอิญเมื่อกี้นี่มันอันแรงดันที่บัตรสองมากกว่าก็กระแสไหลจากนี่ไปหนึ่งก็ I นะฮะสองโอเคไหมนะครับแต่จะเป็น I หนึ่งสองก็ไม่ผิดนะครับนะแต่มันจะเชยนิดนึง จะเชยนิดนึง ทีนี้ single line to ground fault ที่ bus สามเนี่ยตรงนี้จะเริ่มยุ่งยาก นะครับอ่า single line to ground fault มี Z fault เท่ากับ ศูนย์จุดหนึ่ง เหมือนกันนะครับอันนี้เอาเอาสูตรไปใช้ สูตรพวกนี้ผมจะให้มานะจะให้มา จะให้มานะเพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นคุณก็เลยแทนค่าลงไปเลยนะครับ อันนี้ fault ที่ bus สามถูกไหม fault ที่ bus สามก็ V สามก่อน fault หารด้วย Z อ่า Z หนึ่งที่ Z สามสามที่ bus อ่า Z หนึ่ง Z หนึ่งอ่าที่ positive และ Z สามสามที่สองและ Z สามสามที่ศูนย์นะครับ Z สาม Z หนึ่งสามสาม Z หนึ่งสามสามกับ Z Z สองสามสามที่เดียวกันนะเข้าเท่ากันนะเท่ากันนะครับ อ่าและ Z ศูนย์สามสามก็คือตรงนี้แล้วบวกด้วยสาม Z F นะครับสาม Z F แล้วก็ออกมาตรงนี้ นะครับเพราะฉะนั้น พอ พออันนี้เป็น I นะ I ศูนย์ I หนึ่ง I สองนะครับเพราะฉะนั้น I ศูนย์ I หนึ่ง I สองเท่ากันหมดเลยเท่ากันหมดเลยก็คือ I ศูนย์ I หนึ่ง I สองนะครับ I ศูนย์นะครับเพราะฉะนั้นแปลงเป็น I A B C นะครับ I ที่บัตรสามของ A B C ก็จะกลายเป็น A inverse นี่คือ A inverse นะ นะ A inverse โจทย์สูตรไม่ได้ให้นะครับว่า A inverse ต้องจำเองนะ A กับ A inverse โจทย์ไม่ได้ให้นะ โจทย์ไม่ได้ให้ นะครับก็คูณออกมานี่คือคำตอบโอเคไหม นะครับ อ่าคำตอบ ต่อไปเมื่อมีกระแสไหลป๊อปก็จะมีแรงดันที่บัตรขณะ fault แรงดันที่บัตรขณะ fault แรงดันที่บัตรนะแรงดันที่บัตรหนึ่งขณะ fault แรงดันที่บัตรสองขณะ fault แรงดันที่บัตรสามขณะ fault แรงดันที่บัตรหนึ่งขณะ fault นะครับอ่า ก็คืออ่าอ่าแรงดันก่อน fault นะครับแรงดันก่อน fault ลบด้วยอ่า Z ศูนย์หนึ่งสามจำได้ไหมฮะหนึ่งอ่าหนึ่งคือแรงดันที่บัตรหนึ่งสามคือ fault ที่บัตรสามนะคูณด้วย I สามศูนย์ตรงนี้ตรงนี้คือมาตรงไหนเนี่ย งงเนี่ย นะครับ เฟสมัน balance ถูกไหมจำได้ไหม แรงดัน balance ถูกไหม แรงดัน balance เพราะฉะนั้น Z ศูนย์ก็มีค่าเป็นศูนย์ Z สองก็มีค่าเป็นศูนย์เหลือแต่ Z หนึ่งเออเหลือแต่ V โทษที E เหลือแต่เหลือแต่ E หนึ่งใช่ไหม V เอ่อ E ศูนย์หนึ่งสองมันค่าบอสในกรณี balance ในกรณี balance ก็จะกลายเป็น E แล้วก็ตรงนี้ นะครับ ย้อนกลับไปดูนะฮะ นั้นแรงดันในกรณีนี้แรงดันเรา balance นะครับแรงดัน balance เพราะเครื่องกำเนิดเราจ่ายแรงดัน balance อยู่แล้วเครื่องกำเนิดไม่จ่ายแรงดันไม่ balance โอเคไหมฮะ แรงดันไม่ balance เพราะการเพราะฉะนั้นตรงนี้จะเป็นสภาพอย่างนี้หมดสภาพอย่างนี้หมด โอเคไหมฮะ นะ อันนี้ได้ตรงนี้ก็จะกลายเป็นแรงดันนะครับ แรงดัน ที่บัตรหนึ่งนะครับแรงดันที่บัตรหนึ่งนะครับ ครับ V หนึ่งศูนย์ V หนึ่งหนึ่ง V นะครับ V หนึ่งสอง นะครับได้มานะครับ V ศูนย์หนึ่งสองนะครับที่บัตรสองบัตรสามเสร็จแล้ว อ่าอันนี้คือแรงดันขณะ fault นะครับแรงดันขณะ fault ตรงนี้เป็นเป็นระบบศูนย์หนึ่งสองนะระบบหนึ่งศูนย์สอง ยังตอบไม่ได้ถูกไหม เพราะชาวบ้านไม่รู้จักระบบศูนย์หนึ่งสองมีแต่วิศวะอย่างเราเท่านั้นที่รู้จักรู้จักระบบศูนย์หนึ่งสองเราต้องแปลงจากระบบศูนย์หนึ่งสองให้เป็นระบบ เอ บี ซี ให้ก็เห็นเพราะฉะนั้นต้องแปลง V หนึ่งศูนย์หนึ่งสอง เป็นระบบ เอ บี ซี วี สอง ศูนย์หนึ่งสอง ให้เป็น เอ บี ซี แล้วก็นะครับ นะเพราะฉะนั้น V อ่า V หนึ่งเป็นระบบ เอ บี ซี ก็เท่ากับ A inverse คูณด้วย V หนึ่งศูนย์หนึ่งสอง โอเคไหมอ่าโอเคไหมนะครับอันนี้เป็น V ที่บัตรหนึ่งอันนี้แรงดันที่ A แรงดันที่ B แรงดันเฟส A เฟส B เฟส C โอเคไหมแรงดันเฟส A เฟส B เฟส C แรงดันเฟส A เฟส B เฟส C นะครับอันนี้ที่บัตรหนึ่งบัตรสองแล้วก็บัตรสาม ลำดับไม่งงนะ มันจะค่อนข้างสับสนไล่ไป พอเป็นศูนย์หนึ่งสองก็ศูนย์ระบบศูนย์หนึ่งสองต้องทำสามครั้งจะกลายเป็นระบบ เอ บี ซี นะครับ นะ พอ พอ I นะครับ I สองหนึ่ง I สองหนึ่งระบบศูนย์หนึ่งสองนะฮะก็ V สองศูนย์ลบด้วย V หนึ่งเหมือนกัน V สองหนึ่งลบด้วยอ่า V อ่าหนึ่งหนึ่งนะครับนะครับ V สองสองนะครับนั่นก็คือ V สองหนึ่ง อ่า I สองหนึ่งก็คือ V ที่บัตรบัตรสองลบบัตรหนึ่งนั่นเองเป็นระบบศูนย์หนึ่งสอง นะครับออกมาอันนี้ก็ยังเป็น I เป็นศูนย์หนึ่งสองยังตอบไม่ได้เหมือนกันนะครับยังตอบไม่ได้ต้องแปลเป็น I A B C นะครับทำเหมือนกัน ค่อนข้างจะยุ่งยากนิดนึง เพราะฉะนั้นข้อสอบก็น่าจะหา fault อ่าไม่ single line to ground fault ก็ double line fault double line to ground fault นะครับอ่าก็จะตอบมา ดูดู ดูตามโจทย์นะครับอยู่ตามโจทย์อย่าทำตาม ความคุ้นเคยหรือความรู้สึกเอ้ยผมสอนถึงอย่างนี้ต้องทำถึงนี้โจทย์ผมอาจจะหาแค่กระแส fault อย่างเดียวก็ได้ โจทย์หาจะหาอาจจะหาแค่แรงดันที่บัตรขณะ fault อย่างเดียวก็ได้ นะครับถ้าแต่ถ้าโหดร้ายหน่อยก็มาถึงนี่เลยฮะ นะครับแล้วก็ I นะครับ อ่าโทษที ถ้าถ้ามันโหดร้ายก็อาจจะถึงตรงนี้เลยตรงนี้คือจบสมบูรณ์แบบ นะของ fault สมบูรณ์ หนึ่งก็คือแรงดันที่เหลือขณะ fault สองอ่าอ่า step แรกที่เราหาคือกระแส fault
แต่พอ
พอกระแส fault ได้แรงดันบัตร
แรงดัน
นะขณะ fault นะแล้วก็กระแส
กระแส
อ่า fault ในแต่ละ
สาย
ในที่ที่ในแต่ละบัตรที่วิ่งในแต่ละบัตรกระแสในสายในแต่ละบัตร นะครับ อ่าแล้วจบแล้ว มี เอช ดับเบิลยู มี test ครั้งสุดท้าย โอเคฮะครั้งหน้าไม่มี เอช ดับเบิลยู จบเพราะว่า เรากะกันว่าจะไม่เจอกันอีกแล้ว <laughs> เจอ นะครับ เอ่อ คุณ อ่าคุณจะไม่คุณจะไม่เจอวิชานี้หรือคุณจะเจอวิชานี้อีกแต่ยังไงคุณก็จะไม่เจอผมแล้ว นะ <laughs> ครับนะก็ก็ตรงนี้นะครับ แต่คุณยังเห็นผมอีกเทอมนึงเทอมหน้ายังเห็นผมอีกเทอม งงไหมเอ่อเมื่อกี้ที่ผมทำคือทำ single line to ground fault คุณทำ double line fault double line to ground fault ใน test แล้วก็ เอช ดับเบิลยู นะครับให้ไปทำ fault ที่ bus หนึ่งและ bus สองโคตรเยอะเลย เดี๋ยวผม
กันหมดแล้ว